สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่หนังสือเสียงคนเก่งพูดต่าง คนเก่งต้องพูดไม่เหมือนใครแต่ได้ใจและทุกสิ่งที่ต้องการ คิมยังโฮเป็นผู้เขียนตรองสิริทองคำใสเป็นผู้แปล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ครับ ในพอดแคสต์นี้คือบทที่ 5 ที่มีชื่อว่า คนพูดเป็นจะประสบความสำเร็จ คำพูดเปลี่ยนคนแคระให้เป็นยักษ์บ่อนเซาะกำลังยักษ์ให้อ่อนแรงไฮริช ไฮเนอร์ หัวข้อคำพูดคืออาวุธของผู้นำผู้เกรียงไกร นับตั้งแต่มนุษยชาติเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มกระทั่งจนถึงทุกวันนี้คำพูดถูกใช้เป็นพลังโน้มน้าวให้คนอื่นๆเชื่อหรือกระตุ้นเร้าให้ปฏิบัติตามคงเพราะเหตุนี้บุคคลสำคัญผู้ฝากชื่อเสียงเอาไว้ในประวัติศาสตร์จึงใช้พลังของคำพูดปลุกเร้ามหาชนกันแทบทุกราย ในสมัยอเมริกายังเป็นอาณานิคมส่วนหนึ่งของอังกฤษซึ่งคำพูดสร้างความฮึกเหิมโดยแพทริก เฮนรี่ในวันประกาศทำสงครามเรียกร้องอิสรภาพได้ส่งอิทธิพลมากมายจนชาวอเมริกันตัดสินใจลุกขึ้นสู้ณสภาล่างวันที่ 23 มีนาคม ค.ศ. 1775 แพทริก เฮนรี่มอบวาทะเผ็ดร้อนแก่สมาชิกสภาที่ขาดความเด็ดขาดเอาไว้ว่า พวกท่านคาดหวังอะไรจากสงคราม ชีวิตหรูหราที่ได้จากค่าตัวทาสกับโซ่ล่ามหรือความสงบสุขอันหอมหวานข้าพเจ้าไม่หวังเรื่องเช่นนั้นและไม่อาจทราบด้วยว่าคนอื่นจะเลือกหนทางไหนแต่จงมอบอิสรภาพมามิเช่นนั้นก็มอบความตายแก่ข้าพเจ้าเถิด เราจดจำวรรคสุดท้ายจงมอบอิสรภาพมามิฉะนั้นก็มอบความตายแก่ข้าพเจ้าเถิด คำคำนี้เป็นคำพูดอมตะ ส่วนนักพูดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกท่านหนึ่งจากประเทศอังกฤษนั่นก็คือวินสตันเชอร์ชิลได้กล่าวสุนทรพจน์ที่รัฐสภาอังกฤษเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ค.ศ. 1940 ซึ่งเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังเขาได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดจะมอบนอกจากเลือดงานหนักน้ำตาและหยาดเหงื่อ เวลานี้เบื้องหน้าเราถูกกีดขวางด้วยความทุกข์ทรมานอย่างที่สุด หากพวกท่านถามนโยบายของเราคืออะไร ข้าพเจ้าขอตอบว่าเราจะสู้ทั้งทางบกทางทะเลทางอากาศ ด้วยกำลังทั้งหมดที่พระเจ้าประทานให้เรามี เราจะสู้ทั้งบนที่ราบหรือแม้แต่เหนือยอดผาเราจะต้องไม่แพ้ วาทะที่ปลุกเร้าจิตใจให้กล้าแกร่งต่อสงครามได้ผนึกกำลังสามัคคีของชาวอังกฤษจนประเทศรบชนะ โดยเฉพาะวรรคที่ว่าเลือดงานหนักน้ำตาและหยาดเหงื่อ ถือเป็นวรรคทองของเชอร์ชิลตลอดกาล สุนทรพจน์ต่อมาเป็นของคุณคิมซังฮยอบอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยโคลยอเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ค.ศ. 1971 หลังกองกำลังทหารได้บุกยึดมหาวิทยาลัยจนต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราวเป็นเวลา 27 วัน เมื่อเปิดเรียนวันแรกท่ามกลางบรรยากาศการเมืองตึงเครียดคุณคิมซังฮยอบได้มอบโอวาทแสนตราตรึงใจนี้แก่นักศึกษาทั้งน้ำตาเนื้อหาส่วนหนึ่งมีใจความว่า อาจารย์ไม่มีหน้าจะพูดอะไรกับพวกเธอ ฤดูใบไม้ร่วงของโคยอปีนี้ไม่ใช่ฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวพืชผลอันน่าอิ่มใจซ้ำร้ายยังเป็นฤดูที่ใบไม้ต่างปลิดปลงและฤดูหนาวปีนี้ก็ไม่ใช่ฤดูที่เราจะได้เพลิดเพลินกับอาหารที่เก็บสั่งสมมาแต่เป็นฤดูแห่งความหิวโหยอันน่ากลัว ใบไม้บนต้นไม้ใหญ่ที่ชื่อมหาวิทยาลัยโคยอร่วงหล่นหมดต้นแล้วกิ่งก้านหรือก็หักเสียเกือบหมด รากเองก็เน่าเสียหายหนัก อาจารย์เดาไม่ออกด้วยซ้ำว่าฤดูใบไม้ผลิจะหวนคืนเราเมื่อไหร่ หนทางข้างหน้าของเรามืดมนเหลือเกินกระนั้นเช่นเดียวกับที่นกฟีนิกซ์เกิดใหม่ได้หลังความตาย พวกเราเหล่าผู้สืบเลือดเนื้อของบรรพบุรุษใบไม้ผลิจะต้องกลับมาหาเราแน่นอนซึ่งการกล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้เกิดหลังจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ค.ศ. 1971 นักศึกษานั่งประท้วงเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการปัญหาคอร์รัปชันก่อนถูกทหารติดอาวุธเข้าจับกุมเรื่องลุกลามจนถึงนายปาร์คจองฮีประธานาธิบดีในขณะนั้นออกคำสั่งรักษาการโดยส่งทหารเข้าไปยังมหาวิทยาลัยกระทรวงศึกษาธิการจึงออกคำสั่งให้มหาวิทยาลัยโคยอพักการเรียนการสอนชั่วคราว เมื่อนักศึกษาที่กำลังขวัญเสียและท้อใจต่างได้รับพลังจากสุนทรพจน์นี้ กล่าวกันว่าเด็กๆที่ร่วมฟังในวันนั้นต่างหลั่งน้ำตาด้วยความประทับใจกันทุกคน หัวข้อต่อไปบทสนทนาเปลี่ยนชีวิต ไม่ได้มีแค่วาทะกล้าแกร่งราวสิงโตคำรามและต้องพูดแก่คนมากมายเท่านั้นที่จะกระตุ้นเร้าจิตใจคนเราได้บทสนทนาส่วนตัวก็มีพลังยิ่งใหญ่เช่นกันครับ ในสมัยดร.แพ็กซองอุกเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยดงกุกมีนักศึกษาคนหนึ่งก่อวอร์ดสร้างความขัดแย้งภายในมหาวิทยาลัยเมื่อสืบทราบจึงพบเรื่องผิดคาดเนื่องจากนักศึกษาตัวการเป็นนักเรียนทุนพิเศษเขาชื่อชินซังดู นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ปีหนึ่ง และดร.แพ็กซังอุกก็ได้เรียกชินซังดูมาพบ ท่านถามนักศึกษาหัวรุนแรงว่าคุณคือชินซังดูใช่ไหม นักศึกษาตอบว่าใช่ครับ เห็นว่าได้รับเลือกเป็นนักเรียนทุนกรณีพิเศษด้วย บุคลิกดีสมคำล่ำลือจริงๆ นักศึกษาผู้เตรียมพร้อมรับคำตำหนิจู่ๆได้ยินคำชมจากอธิการบดีเข้าก็มีสีหน้าอ่อนลง ท่านอธิการบดีมองเขาด้วยสีหน้าเอ็นดูก่อนเอ่ยว่าคุณชิน ต้นพลาทานัสนอกหน้าต่างตรงโน้นเขียวขจีสวยดีใช่ไหม เขาก็ตอบว่าครับสวยครับ แล้วต้นสนตรงโน้นล่ะ ต้นสนก็สวยครับ ท่านอธิการบดีนิ่งเงียบไปอึดใจก่อนถามต่อว่า ทั้งต้นพลาทานัสและต้นสนเขียวขจีและสวยงามดีในฤดูร้อนแต่พอเข้าฤดูหนาวทำไมถึงมีแต่ต้นพลาทานัสที่เหลือแต่ก้านโล้นๆล่ะ นายชินก็ตอบว่าก็เพราะมันเป็นธรรมชาติของมันต้นสนก็ส่วนต้นสนต้นพลาทานัสก็ส่วนต้นพลาทานัสครับ ท่านอธิการบดียิ้มรับคำตอบอันเฉลียวฉลาดของนักศึกษาท่านพูดต่ออีกว่าที่คุณพูดก็ถูกแต่ลองคิดให้เป็นปรัชญาสักหน่อยสิ สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งบนโลกล้วนมีคุณสมบัติและพลังที่ต่างกัน สำคัญอยู่ที่ว่า เจ้าตัวจะจัดการพลังของตนแบบไหน ต้นสนไม่ใช้พลังของตนโดยสูญเปล่าแต่บริหารมันอย่างพอเหมาะในทุกฤดู มันจึงเขียวสดได้ตลอดปีส่วนต้นพลาทานัสใช้พลังในช่วงหน้าร้อนมากเกินไปเมื่อถึงหน้าหนาวความเขียวขจีจึงหมดลงจนเหลือแต่ก้านยังไงล่ะ ชีวิตคนเราก็เช่นกัน อย่ามัวมาสิ้นเปลืองพลังงานของเราไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยบริหารมันอย่างพอเหมาะเพื่อทำการที่ใหญ่กว่าในวันหน้าเถอะอาจารย์อยากจะรอดูคุณสมบัติกับพลังในตัวของคุณต่อนะ หัวข้อต่อไป วาทศิลป์เกิดจากการฝึกไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการพูดต่อหน้าผู้คนมากมายหรือการพูดแบบส่วนตัวคำพูดล้วนมีพลังกระตุ้นใจคนเราจึงมักอิจฉาคนที่พูดเก่งกันยังไงล่ะ ว่าแต่คนพูดเก่งคือคนแบบไหนกัน ทักษะการพูดมีอิทธิพลต่อความสำเร็จในชีวิตมากน้อยเท่าไหร่ เรามักเข้าใจว่านักพูดคือคนที่มีพรสวรรค์ในการพูด พอคิดว่าเป็นเรื่องของพรสวรรค์ไปเสียแล้วเราเลยไม่คิดที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองอีกต่อไป ทว่าบนโลกนี้ไม่มีใครพูดเก่งตั้งแต่ลืมตาดูโลกไม่ใช่หรือครับ ทักษะต่างๆของมนุษย์บนโลกนี้ล้วนแล้วแต่เกิดจากการฝึกฝน จึงสรุปได้เลยว่าวาทศิลป์อันคมคายเรียนรู้และฝึกปรือได้เช่นเดียวกันกับการหัดตีกอล์ฟเล่นสเก็ตเขียนพู่กันหัดขับรถนั่นแหละครับ มาต่อกันที่คำถามว่า อะไรคือเหตุผลที่เราควรฝึกทักษะการพูด ดร.ปีเตอร์ ดักเกอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการ และวิชาการระดับโลกกล่าวเอาไว้ว่า ทักษะสำคัญที่สุดสำหรับคนยุคใหม่ก็คือ ความสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเอง ความสำเร็จของงานบริหารและการจัดการล้วนขึ้นอยู่กับการสื่อสาร ผลการวิจัยของดร.เจมส์ เบรนเดอร์ หัวหน้าศูนย์วิจัยความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ของสหรัฐอเมริกาก็ได้ระบุเอาไว้ว่า ทักษะอันดับแรกสู่การเป็นผู้นำก็คือคำพูด โลกยุคใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน และการแข่งขันไม่มีวันสิ้นสุด หากเรายังย่ำอยู่กับที่ ยังไม่ช่ำชองเรื่องการพูด อย่าว่าแต่จะไปไกลระดับโลกเลย แค่รักษาตัวเองให้รอดในประเทศก็ยังยาก คำพูดไม่ยั้งคิดของผู้บริหารเพียงคำเดียว สามารถบั่นทอนจิตใจของพนักงาน ทำให้สูญเงินโดยไม่จำเป็น ธุรกิจใหญ่ๆล้มคลืนหรือขาดทุนย่อยยับเพราะการสื่อสารที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ตัวอย่างพวกนี้มีให้เห็นไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ครับ ไม่เพียงแค่ในบริษัทเท่านั้นสำหรับชีวิตครอบครัวคำพูดผิดหูเพียงคำเดียวก็ก่อเรื่องเลวร้ายมานักต่อนักแล้ว ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราควรเลิกมองว่าประโยชน์ของการฝึกพูดมีแค่ช่วยให้เราไม่อายคนอื่น แต่ต้องมองว่าทักษะการพูดเป็นทั้งวิธีเอาตัวรอดให้อยู่บนโลกยุคใหม่ ยุคนี้ และเป็นทักษะพื้นฐานที่ต้องมีเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเราเอง จบบทที่ 5 คนพูดเป็นจะประสบความสำเร็จ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทที่ 6 สวัสดีครับ